กัน จอมพลังก็พูดถึงว่า เวลาเขา ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเราก็ต้องยอมใจเขานะ ตอนที่ผมเป็นฝ่ายค้านอยู่ แล้วก็มีเหตุที่ต้องอพยพ ใครอะชาวบ้านตั้ง สามสี่ จังหวัดเนี่ย ผมไป ดูแลพี่น้องประชาชนในแถบ สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษเนี่ย ผมเจอแต่รถกัน จอมพลังทั้งนั้นจนผมตกใจว่าโอ้ทำไมคนคนเดียวสามารถระดมความช่วยเหลือ ได้มากต้องเผลอๆต้องบอกว่าต้องมากกว่ารัฐอีกนะอันนี้มันเป็นสิ่งที่ พอวันนี้เราเข้ามา ดูแล รัฐบาลแล้วนะครับ รัฐบาลจะปล่อยให้คือไม่ใช่บอกว่าจะไปแข่งกับคุณกัน จอมพลังแต่มันเป็นหน้าที่รัฐบาลความช่วยเหลือแรกต้องมาจากรัฐบาลก่อน แล้ว คน คนที่ดีๆอย่างคุณกัน จอมพลังเนี่ย มาเสริมพี่น้องประชาชนก็ได้ประโยชน์แต่ไม่ใช่แบบใครเห็นว่าโอ้อย่าง เราต้องไม่ไม่ผลักภาระนี้ไปให้ประชาชนมาดูแลกันเองรัฐบาลต้องดูแลเป็นพื้นฐานก่อนนะครับ